ตอนนี้ก็ เป็นช่วงเย็นแล้วครับหกโมงเย็น เริ่มมีประชาชนชาวไก่ อยากเข้ากรงแล้วครับมายืนรอเหมือน เหมือนเหมือนจะมารอเข้าโรงหนังอะไรประมาณนั้น ฝนตกเฉอะแฉะไปหมดเลย ดูประชาชนชาวไก่นะครับ เป็นพลเมืองของที่นี่ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดประตูกรงก่อน เป็นที่พักเขาครับ กรงกันครับได้เวลาเข้าบ้านนอน อันนี้มาทำไมเนี่ย ไม่มีอาหารเข้ากรงไม่ได้แล้วไป เจ้าอะไร นี่ ไม่มีกล้วยนะวันนี้ฮะ หน่อย ไปเขากรงได้แล้วไป ไปเขากรง ไปแล้วแล้วแล้ว เขากรงได้แล้วไป ไป ไป นี่ก็ยืนงงยืนงงกัน ครบไหม โอเคหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง หายไปตัว เดี๋ยว